ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับลุ้นไฟเขียววันนี้จะมีการประชุมเพื่อที่จะอนุมัติวงเงินในการโอนเงินประกันรายได้ยางพารานะครับหรือว่าประกันรายได้ยางเฟส 4 นั่นเองครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวสวนยางนะครับภายในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมนี้ครับซึ่งจะโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะฮะของบัญชีธกส.พี่น้องชาวสวนยางนั่นเองครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยที่จะได้รับเงินนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่กับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ 30 มิถุนายนปี 65 ที่ผ่านมาซึ่งมีทั้งหมดนะประมาณ 1,600,000 กว่าคนด้วยกันนะครับคิดเป็นพื้นที่ปลูกยางกว่า 18 ล้านไร่ซึ่งเป็นสวนยางที่อายุ 7 ปีขึ้นไปและเปิดกรีดแล้วนี่คือคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะได้รับเงินในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมนี้นะครับกับโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางปี 65 และ 66 เฟส 4 นั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเช็คสถานะสตางค์มีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างสามารถไปตรวจสอบสิทธิประกันรายได้ยางพาราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ละกันนะครับใครที่ จะได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยในอนาคตนะหากคุณอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสวัสดิการของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube และอยากรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะส่งข่าวให้ฟรีถึงหน้าจอเลยครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ